สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษนะฮะ เรียกว่าเป็นนาทีทองเลยก็ได้นะครับ กับคอลลาเจนกระป๋องสีทองนะครับคือของผมเนี่ยคุณพ่อก็ทานนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ผสมกับวินัยในการทานอาหารพร้อมกับการออกกำลังกายนะครับ น้องใบเฟิร์นก็ทานแล้วก็หลาย ๆ คนก็ทานเพราะว่าวันนี้เราขายมาทั้งประเทศตลอด 1 ปีที่ผ่านมานะครับ วันนี้ที่คุณจะได้ไปเนี่ยก็คือตัวคอลลาเจนกระป๋องทองนี่แหละ ซึ่งเดี๋ยวผมจะชงพิสูจน์ให้ดูด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้สิ่งที่พิเศษกว่าเนี่ยอาจจะไม่รอให้ใส่ครับ เพราะว่าตัวของแถมเนี่ยคืออามาโดเบนซีนะครับจากประเทศเกาหลีนะฮะเราก็วางไปแบบนี้ แล้ววันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าโทรทัน 500 สายแรกนะครับแถมฟรีไปก่อนเลยกับอามาโดเบนซีนะครับกล่องนี้เนี่ยปกติ 690 ถ้าโทรทัน 500 สายแรกเดี๋ยววันนี้แถมฟรีก่อนเลย 3 กล่องคือ 2,070 นะครับ
โอ
แต่โปรโม้ชั่นหลักของเราครับกระป๋องสีทองทานได้ 2 เดือนเนี่ยนะฮะวันนี้นะครับ2กระป๋องเนี่ยปกติ 3,180 บาท ลดเหลือ 2,990 แล้ว 500 สายแรกครับ แถมฟรีอีก 2 กระป๋องใหญ่ทันที รวมแล้วเป็น 4 กระป๋องใหญ่หรือ 800,000 มิลลิกรัม หรือทานได้ 8 เดือน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ ถ้า 500 สายแรก แถมฟรีอามาโดเบนซีอีก 3 กล่องนะครับ รวมมูลค่า 8,430 บาท จ่ายเพียง 2,990 พร้อมแล้วหยิบมือถือขึ้นมาครับ ที่ 027668899 เนี่ยบอกแค่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะฮะ ยังไม่ต้องโอนเงินนะครับ พนักงานจะเอาทั้งหมดซื้อ 2 แถม 2 แล้วก็แถมอามาโดเบนซีอีก 3 เนี่ยรวมแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 ชิ้นไปให้ดูหน้าบ้านค่อยจ่ายเงินเพียง 2,990
โปรโมชั่นนี้เฉพาะวันที่ 10 สิงหาคม 2563
ย้ำเบอร์ครั้งสุดท้ายนะครับที่ 027668899 หรือ Line @amado99 นะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยครับแล้วก็ดื่มได้เลยแบบนี้นะครับ เป็นสูตรลับของ Amado นะฮะ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณเชนธนาค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ